จะซื้อผักบุ้งน้ำมันเท่าไหร่นั่น ขนมจีนบีบมือเอานะคะนี่ขนมจีนดั้งเดิมนะคะ ขั้นตอนวิธีการเฮ็ดกะเอาแบบสูตรเก่าดั้งเดิมเลย
เดี๋ยว
นี่ เป็นขั้นตอนการเฮ็ด ตั้งแต่เก่าแต่เดิมนะคะ ที่บ่ได้ใช้เครื่อง
มาจากน้ำร้อนแล้ว ก็ล้างน้ำเย็น
มีล้างน้ำอยู่สองขั้นตอนนะคะ ข้าวปุ้นซาวบ่เขาเอิ้น
ข้าว
ข้าวปุ้นซาวนะคะ
เดี๋ยวสิบีบให้ดูเนี่ย
อันนี้ยายลินเลยเนาะ อยู่หน้าโรงเรียนสามขานะคะ
ดูไหมนะ
อุดหนุนมาได้เลยค่ะ
นี่
ชุดหนึ่งชุดละสักบาทก็60 บาทแม่นบ่
ชุดเล็ก20
อ๋อชุดเล็ก20ชุดใหญ่โลหนึ่ง
ชุดกลาง 30
1 โล
จ้าชุดใหญ่ 60
60 บาท ชุดเล็ก20กลาง30แล้วก็ แบบ1 กิโลเนี่ยก็จะ 60 บาทนะคะ
ชุดใหญ่
มันเป็นแล้วบีบอ่ะ แบบนั้นแหละ ฝากอุดหนุนกันได้นะคะหน้าโรงเรียนสามขามิตรภาพที่3ค่ะ นี่แล้ว เรามาซื้อขนมจีนกับยายลินนะคะ หน้าโรงเรียนสามขามิตรภาพที่3ร้านอยู่ข้างถนน เส้นใหญ่เลยเส้นหลักเลยเส้น212ทางไปธาตุพนมนะคะเส้นมุกดาหารธาตุพนม
อยาก
เส้นหลัก212เลยนะคะ
เอาเจ้ามันอีกแล้ว เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวมันจะเย็น
กำลังทำเลยนี่นะ พอดีแม่มาสั่ง2 กิโล โอ้คันแม่นข่อยลองบีบมันก็จะเส้นขาดตัวแล้วนี่
เออบ่เคยเนาะ
ถ้าบีบมันก็ต้องบีบเส้นเสมอกันตัวนี้
จ้า
มีสนั่นละเส้นขาด
แต่เป็นเส้นอยู่แต่เส้นไม่ยาว
เออ เส้นขาดได้แล้ว ขนมจีนบีบมือ ก็จะมี กะหล่ำผักบุ้งแล้วก็ ฟักไข่ตองนะคะ ลูกค้าก็ เต็มร้านนะคะ เป็นร้านเล็กๆมากเลย เป็นร้านเก่าแก่ดั้งเดิมนะคะตรงนี้ ยังอนุรักษ์ การทำแบบ เดิมไว้อยู่นะคะ อนุรักษ์วิถีการทำบีบข้าวปุ้นขนมจีนบีบขนมจีนแบบเก่าๆ ดูให้ชัดอีกรอบนะคะว่า แม่แกบีบยังไง
ทำอีกรอบ
นี่อีกรอบนะคะ มือต้องนิ่งให้เสมอกันนะคะ
เออ
มิฉะนั้นแล้วเส้นจะขาด
ใช่
เออ นี่ เสร็จแล้ว
มันอยู่ข้างเลย
<laughs> มิฉะนั้นแล้วเส้นจะขาด
โอ้ยกำลังสัมภาษณ์นี่ไม่เห็นเหรอ
<laughs> ของคุณแม่ลินนะคะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแวะได้นะคะ ที่ พิกัดทางนี้เลยนะคะฝากนะ ฝากจะมา ค่ะสำหรับคลิปนี้ เราได้แล้วขนมจีนนะคะสำหรับคลิปนี้มุ้ยขอจบเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปของเราได้แล้วบอ นี่ไงได้แล้วขนมจีนของเรานะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย